สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC น้องอิง FC ช่องบ่าวโชคครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง บริเวณเทิงดาดฟ้าอีหล่า มุมเดิมนะครับผม มื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปไส หลังจากที่แจ้งไปว่ามื้อวานว่าสิเดินทางไปบ้านแพง แต่ว่าด้วยฝนตกแล้วก็อาจสิสถานที่ยังบ่ทันพร้อมนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นมื้อนี้นะครับ ช่วงสายๆ นะครับ ผมสิออกเดินทางครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ตื่นมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้วันที่ 28 28 มิถุนายน 2568 ครับพี่น้อง มื้อปิดฤดูกาลสาวน้อย สถานที่กะอย่างที่แจ้งให้ทราบทางช่องสาวน้อย แล้วกะทางช่องโซเชียลต่างๆ ครับพี่น้อง ย้ายจากโรงเรียนมาอยู่สถานที่เก่าครับ สนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับ เนื่องด้วยพื้นที่บ่อำนวย ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อนะครับ เฮ็ดให้พื้นที่มันบ่เป็นตาตั้ง <laughs> บ่เป็นตาตั้งเวที บ่เป็นตาแสดงนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับ วันที่ 28 บรรยากาศก็ครึมๆ อาจจะมีฝนอีก แต่ว่าบอสเพิ่นก็แจ้งมาแล้วนะครับ ว่าฝนตกก็ยังจะทำการแสดงต่อไปครับ หลังจากที่ตกมาเมื่อคืนครับ หลังบ้านอีหล่า น้ำท่วมทุ่งครับผม น้ำท่วมทุ่ง บรรยากาศดีครับ แนมไปรอบๆ ก็มีแต่ทุ่งนานะครับ หลังจากปิดฤดูกาลแล้ว อีหล่าก็คือสิได้พักผ่อน แล้วก็อยู่กับครอบครัวนะครับ อีกหลายมื้ออยู่ เจอกันครั้งต่อไปกับพุ่นละครับผม วันเกิดอีหล่า วันที่ 13 กรกฎาคม ที่ มข. ขอนแก่นนะครับ ก็อาจสิบ่ได้มาบ้านนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า อาจสิไป เตรียม มาลัยอยู่ขอนแก่นเลยนะครับ ส่วน สิได้มาอีกเทื่อนึงก็น่าสิประมาณ บุญกฐินนะครับ บุญกฐิน หรือว่าเปิดฤดูกาลก่อน นะครับผม แล้วก็บุญกฐินอีกรอบหนึ่ง ทุ่งนาหมู่นี้ก็คือสีเขียวนะครับผม ข้าวก็คือสี เต็มทุ่งแล้วล่ะตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็คือ ช่วง สิ้นปีเลยนะครับ สิ้นปีเลยก็ เข้าสู่การเก็บเกี่ยวนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศ การค้างแรมคือเก่าละพี่น้องเอ้ยนะครับ สดชื่นครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆแบบนี้ครับ ตื่นมาเช้าๆ แต่อยู่ห้องผมก็บ่ได้ตื่นเช้าปานนี้ แนมออกไปสุด ลูกหูลูกตาก็ ส่วนมากก็จะเป็นทุ่ง เป็นบ้านคนห่างๆนะครับ ถือว่าโลเคชั่นก็ มันก็เหมาะแก่การพักผ่อนอยู่นะครับ วันหยุดเพิ่นก็ ได้อยู่กับครอบครัว ได้เฮ็ดกิจกรรมต่างๆ ก็ ผ่อนคลายไปอีก แบบหนึ่งนะครับ ฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผม สำหรับปีนี้ก็ถือว่า โอ้ ลูกสาวก็ถือว่า งานรัดตัวเลยนะครับ แทบสิบ่มีมื้อหยุดนะครับ มีมื้อหยุดแน่ก็ ต้องไปธุระทางนั้นทางนี้ แต่ถ้าหยุดพักผ่อนเลยนี่ น้อยมาก น้อย เพราะว่า ส่วนมากก็มีแต่ งานรับเชิญ งานอิหยังต่างๆนะครับ พ่อๆแม่ๆก็ตามมาเชียร์มาให้กำลังใจทุกงาน มื้อนี้ครับ FC พ่อๆแม่ๆทางกรุงเทพฯ ทางต่างจังหวัดก็สิกำลังเดินทาง ไปที่บ้านแพงนะครับ เพราะว่า เย็นนี้นะครับผม บ่แม่นเย็นนี้นะครับผม ก็คือยาม เริ่มตั้งแต่ บ่ายๆไปนะครับผม อาจจะมีกิจกรรมแล้วครับ อยู่สนามนะครับ ต้องไปเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าบอสโจเพิ่นสิเซอร์ไพรส์อีหยังแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนว่าซั่นว่า เริ่มกิจกรรมตั้งแต่ ช่วงแลงช่วง บ่ายแลงๆเป็นต้นไปนะครับผมว่า ก็น่าสิ อลังการคือเก่าครับสำหรับบอสโจ จัดยิ่งใหญ่แน่นอนครับผม ปีนี้พร้อมลุยนะพร้อมลุย ฝนมากะ ลุยคือเก่าครับ ถือว่าเป็น FC ที่ เขาเอิ้นจังไดล่ะพร้อมลุยไปนำกันกะอย่าลืมอย่าพลาดครับผมมื้อแลง สนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับ สำหรับคนที่มาบ่ได้กะ ติดตามทางช่องทาง ออนไลน์ได้นะครับผมกลุ่มปิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจทักไปที่เพจของ สาวน้อยได้เลยนะครับผม บัตรราคา100กว่าบาทแต่ว่า ได้รับชมเต็มอิน ภาพเสียงแน่นอนนะครับผม ฝนก็อาจสิบ่ตก พร้อมนะครับ ในไหลเนาะนะครับเบิ่งอยู่ห้องแบบ เต็มอิ่มทั้งภาพและเสียงนะครับผม ครั้งหน้ามีโอกาสก็ เดินทาง ไปร่วมสนุก กับเพิ่นได้นะครับผม บรรยากาศจริงสถานที่จริงนะครับ รับรองว่าม่วนซื่น แน่นอนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆหลังบ้านอีหลาให้เบิ่งนะครับ สดชื่นครับ ถ้าได้มาบรรยากาศดีเนี่ยสดชื่นครับลมพัด เย็นๆหน่อยๆนะครับ ลมพัด เย็นๆแล้วก็ ครึมๆ ครึมฟ้าครึมฝนแต่ว่า เช้านี้อาจสิบ่ตกครับ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม เป็นกำลังใจให้ลูกสาวไปจังซี่ ตลอดนะครับผม แชร์ชมเชียร์ผลงานนะครับผมติดตามอีหลาได้ ทาง เพจ ทางช่อง พ่อแม่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม ทุกช่องทางเลยนะครับผม ตอนนี้เฟซน้องก็ อย่างที่รู้คือใส่บันไดนะครับ ยังไงก็ติดตามทางเพจทาง ช่อง YouTube ของพ่อแม่เพิ่นไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมบ่าวโชค ขอขอบคุณพ่อแม่ที่ เข้ามาติดตามทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปแบบนี้ตลอดเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับ